สวัสดีค่ะ พบกับพรพิมล ชาแนลนะคะ วันนี้ก็จะพามาทำกุ้งกระเทียมพริกสดนะคะ วัตถุดิบก็มีกุ้งนะคะ กุ้งแปดตัวนะคะ แล้วก็กระเทียมพริกขี้หนูซอยนะคะ แล้วก็ต้นหอมผักชีซอย ก็มีน้ำตาลทรายพริกเอ่อแล้วก็พริกไทยป่นนะคะ ซอสน้ำมันหอย ซอสฟ้าเขียวนะคะ แล้วก็มีน้ำเปล่าค่ะ ตอนนี้ก็ตั้งกระทะไว้รอแล้วนะคะ กระทะเริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยวเราจะเอากระเทียมใส่ลงไปก่อนนะคะ เอากระเทียมใส่ลงไปเจียวก่อน เจียวกระเทียมให้เหลืองเลยนะคะ ให้เหลืองหอมหอมหอมเลยนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ แล้วก็ปล่อยให้กระเทียมเขามีกลิ่นหอมก่อน กระเทียมก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ มีกลิ่นหอมแล้ว จากนั้นเราก็ใส่กุ้งลงไปนะคะ แล้วก็เกลี่ยๆกุ้งออก คนเบาๆนะคะ คนพลิกพลิกกุ้งกลับขึ้นมาเนาะ พลิกกุ้งเออกุ้งนะคะ กุ้งเขาก็จะสุกเร็วมากเลยนะคะ เปลี่ยนสีแล้วนะคะ แป๊บเดียวเองนะ จากนั้นเราก็เติมน้ำนะคะ เติมน้ำลงไป เติมน้ำนิดหน่อยพอนะคะ นั้นเราก็ปรุงด้วยน้ำตาลทราย พริกไทยป่นนะคะ พริกไทยป่น จากนั้นก็ซอสฟ้าเขียว ปรุงตามที่เราชอบเลยนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอย ตามด้วยพริกสดนะคะ พริกสดใส่ลงไปเลย แล้วก็คนๆนะคะ แล้วก็ตามด้วย ผักชีต้นหอม ปิดแก๊สได้เลยนะคะ ปิดแก๊สได้เลย เพราะว่ากุ้งสุกแล้วนะคะ เสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กุ้งกระเทียมพริกสดค่ะ เสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ มาตักใส่จานนะคะ ตักใส่จานเสิร์ฟ ร้อนๆนะคะ หอมๆ หอมพริก หอมกระเทียมนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ มื้อเที่ยงสำหรับวันนี้นะคะ ทำเมนูง่ายๆ แต่ว่าอร่อยนะคะ กุ้งกระเทียมพริกสดค่ะ หอมๆเลยนะคะ ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพรพิมล ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอให้โชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ